สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูแกงเผ็ดปลานิลนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ เนื้อปลานิลหั่นท่อนนะครับปลานิลซื้อมาจากตลาดแล้วก็ให้เราทำการควักเหงือกควักไส้ล้างทำความสะอาดขอดเกล็ดให้ดีแล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือกับน้ำส้มสายชูหรือมะนาวก็ได้นะครับเพื่อให้เขาหมดคาวเมือก มะเขือเปราะครับให้เราทำการฝานแล้วก็แช่ในน้ำเกลือไว้มะเขือจะได้ไม่ดำมะเขือพวงครับล้างทำความสะอาดให้ดี พริกแกงเผ็ดครับพริกหยวกพริกชี้ฟ้าหั่นเฉียง ใบกะเพรา น้ำมันสำหรับผัดนะครับ เกลือ ผงปรุงรสน้ำปลา โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ น้ำมันสำหรับผัดนะครับ เสร็จแล้วก็นำเครื่องแกงลงเลยครับ สูตรการทำแกงเผ็ดก็มีหลายสูตรนะครับ อันนี้ก็ตามชอบเลยใครจะใช้สูตรไหน เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการผัดเครื่องแกงนะครับ น้ำเปล่าครับค่อยๆเลี้ยงทีละนิด เดี๋ยวผมจะเพิ่มน้ำอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เครื่องแกงส่งกลิ่นหอมฉุยเลย โอเคเครื่องแกงเราหอมได้ที่แล้วครับหลังจากนั้นก็เติมด้วยน้ำเปล่าเลยครับ ดอกเกลือกับผงปรุงรสลงไปเลยครับ ทีนี้เราก็รอให้น้ำแกงเดือดนะครับ ตอนนี้น้ำแกงเราเดือดพล่านแล้วครับตามด้วยเนื้อปลานิล ใส่เนื้อปลาลงไปแล้ว อย่าคนนะครับ กลับเนื้อปลาหน่อยครับ กลับเสร็จแล้วให้เราใส่มะเขือพวงลงเลยครับ มะเขือเปราะครับ เดี๋ยวผมจะหาฝาหม้อมาปิดไว้นะครับ กลับมะเขือสักหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้เหมือนเดิม ชิมรสชาติครับ ผมจะเติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะ นิดเดียวก็พอนะครับ หลังจากนั้นผมจะตามด้วย พริกหยวกกับพริกชี้ฟ้าครับ กดพริกเราให้จมน้ำแกง เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งก็จะตบท้ายด้วยใบกะเพรานะครับ ใบกะเพราปิดท้ายนะครับ ครับเพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับแกงเผ็ดปลานิลฝีมือครัวเที่ยวตามใจ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในชามครับ ครับนี่คือหน้าตาเมนูแกงปลานิลฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับไข่เจียวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆเนี่ยติดขาจะบอกไข่เจียวเจียวคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Teawtamjai .com ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ